วันนี้ปีใหม่ อาหาวเปิดตัวได้ปีใหม่เลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องตินตินชีวีวู้ฮู้ สันมันปีใหม่ ครับ เอ้ยบอลมา ตอนนี้เราอยู่ในเกมเบสบอลนะ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าผมจะฆ่าได้กี่คน ไม่รู้เลย ไม่รู้ อุ้ยตกใจหมดทุกคน ทุกคนตกใจ สวัสดี วันนี้ปีเก่า เอามาเลยเฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ เกือบตุ้ย ตัว ตอนนี้ครับ เหลืออีกไม่กี่คน ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่คน ตอนนี้ครับผมจะตายหรือไม่ ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้ แล้วตอนนี้บอลกำลังจะมาผมหาผม แล้วผมก็เตรียมตัวตี โอเค โอเคไอ้แล้วมันตียังไง เฮ้ย แล้วผมตียังไงให้มันไม่ตาย บายบายนะบายตีนะ โอ้ยตีได้เยอะอยู่ครับโอ้โห ผมกด FK ไว้ก่อนเลย ออกไปเลย นี่ไม่อยู่แล้ว ไปกับคนนี้ครับ เริ่มเลย ไม่รอละไปแล้ว โอ้ย ดีนะกด FK ทัน ถ้าเกิดนี่คือกด FK ไม่ทันนี่คือ กดไปนะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ พอดี iPad ผมมันกลับด้านก็เลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะไปเล่น1-1กับไอ้คนบ้าๆกากๆโอ้ยไปเพื่อนเราอยู่ด้วยกันมาเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน กระทืบไปพวกนั้นกัน ไปเลย ไปแล้ว เอา เอา เอาเรียบร้อยเอา ไอ้เพื่อนบ้าออกไป เดี๋ยว ไม่ผมเป็นทีมมันแล้วมันมาแย่งอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยออกไปเลยออกไปเลย เอาเพื่อนออกไป โอ้ยผมไปไม่ได้ผมจะไป ผมอยากจะไปแต่ผมไปไม่ทัน ทุกคน ไอ้หนูอุ๊ยมีแปลกๆมีนมันแปลกๆทุกคน เฮ้ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งหกเลย สู้เลเวล6ได้ครับ สวัสดี วันนี้ปีใหม่ ไปเที่ยวกันดีไหมครับ เอา เว้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ตืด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  เดี๋ยวพี่ชม FK ไปก่อน FK FK A B ปาหรือว่า เอาเว้ยมันเริ่มขยับแล้วครับมันเริ่มขยับแล้วมันเริ่มขยับแล้ว มันเริ่มขยับแล้ว เอามาเอา ไปไหนอ่ะ ไม่ผมจะอยู่ออกไป ออกไปเลย ออกไป ผมจะอยู่ เดี๋ยวทำไมมันเด้ง ฮะทำไมมันเด้ง ทำไมมันเด้งโอ้ยอะไรเนี่ยเด้งอีกแล้ว เดี๋ยว ไม่ได้ผมจะไม่ยอมอัดคลิปผมต้องเบสบอลใหม่ บอล B L A B เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ถูกเว้ยแล้วก็อ้าวอ่านไม่ทันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมไม่ FK ก็ได้นะ ไม่ FK ละอยากสู้ FK ผมไม่กด FK แล้วผมจะเอาจริงเลย เดี๋ยว ไวยาซาโอไวยาซาโซ ตืด อาทิตย์ เลวไหลจริงโกรธจริงหรือเปล่า อย่าทีบฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าตดฉันเลย โอ้มีคนชนะแล้วโอ้โหบอยแบนด์เกาหลีบอยแบนด์เกาหลีเต็มเลยโอ้อุ้ยมันคืออะไร เดี๋ยว อ๋อ ตกใจหมด อ๋อทำไมของผมเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเลยทุกคน ไม่ใช่ภาษาไทยอีกต่อไปแล้ว อ้าว โอ้ยอะไรเนี่ย เร็ว ทำไม ทำไมเราถึงไม่ยอมเรา แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปดูตัวเองก่อน ทำไมเราถึงไม่รู้ตั้งแต่แรก เดี๋ยว อะ แอะ แบบ นี่คือผมทุกคนนี่คือผมกระโดดอยู่นี่กระโดดดึงดึงอยู่นี่คือผมข้ามลูกกบอยู่ดิเห็นไหมทุกคนเห็นไหมชุดสีที่เดินไปอยู่อะแล้ววนเป็นรูปหัวใจนั่นคือผม อ้าววนเป็นรูปหัวใจรูปหัวใจ รูปหัวใจ เฮ้ วนแบบ เอาแล้วสองคนเร็วแท้ โอ้ เอา โอ้ย เอาแลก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  โอ้ไม่ เอากดไม่ทันนะ ผมได้มีสิทธิ์ไหม มีไหม เย้ผมมีสักที โอ้แสดงว่าคนนี้กด SK แล้ว เรากดไม่ทันเราคือไม่มีสิทธิ์เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่กด SK แล้วเรายังไม่กดคือเราก็ได้อยู่ดีเพราะว่าเรายังไม่ได้กด SK มาแล้วมาแล้วลูกบอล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  ได้ตะแก ได้ตะแกได้ตะแก ได้ตะแก เอา
กิน
ฮะ
การบ้านมีใช่ไหม
ไม่รู้
มี
ว่ามันมี
ทำการบ้านหรือยัง
น่าจะทำแล้ว
ฮะ
น่าจะทำแล้วเพราะว่าจำไม่ได้
แกะการบ้านมาทำเลย พอได้แล้วกับเกมกับแท็บเล็ตอ่ะ
ทำแล้วไง
พอแล้ว
อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ไงเนี่ยเอ้า ตายแล้ว ทุกคนทำไมผมฆ่าได้เยอะเกิน เอาไป เริ่มแล้วครับการท้าทายมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว การท้าทายมันเริ่มต้นขึ้นแล้วตอนนี้เหลือ2คนแล้วครับตอนนี้เหลือ2อ้าวหุยยังดีอยู่ที่ผมได้เงิน446ครับ หุยได้อยู่นะ วิได้อยู่ได้อยู่เด้อได้อยู่ได้อยู่ครับโอเค อัดคลิปอยู่นะไอ้แม่งเพิ่งเอาคลิปไปลงเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว อะไรเนี่ยด่านเดิมครับโอ้ด่านนี้ easy easy เคยผ่านมาเลยเกือบผ่านมาสองตัวครับ เฮ้ย โอ้ยผมนี่อึ้งมากเลยนะกับตัวที่ผมทำเนี่ย เอาตายแล้ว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  ไม่ มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยมันตีไม่ได้อุ้ยเฮ้ยแล้วมีเพื่อนตีผมแล้วจะตีทำไม ผมอยากลองท้าทาย แล้วจะตีทำไม ไปไป จะไม่ได้ตีเลยโอ้ย ไปดูคนนี้ก่อนเลย ไอคนนี้แหละ ไอคนนี้แหละ มันตี ไม่ ไอคนนี้แหละ เอื้อเอาตาย ตาย ตายเรียบร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยเสียงตีเขาอะ เอาละครับใกล้เหลือสองคนแล้วเหลือสามคน เขาจะทำยังไงกับเบสบอล สองคนแล้ว ชูแล้วเด็ดชูแล้วเด็ดชูชูชูอ้าว อ้าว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  เอา ด่านเดิมครับด่านเดิมอีกแล้ว ด่านเดิม นี่คือด่านเดิม เอาไม่ใช่ครับเป็นด่านราชาโจรสลัด มีเงิน146อุ้ยผมได้เป็นคนแรกเริ่มเป็นคนแรกก็ได้ แล้วมันคือมาตีไก่ผมเบื่อ เอ้า มันนี่คนนี้เลยเอาตายเย่ เดี๋ยวนะทุกคน เอา เดี๋ยวผมพิมพ์ว่า อย่างรู้ไหม no เดี๋ยว หา M ก่อนหา M หา M M N O no no ครับ โอ้ย โอ้ย no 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 เพื่อน no no เพื่อนไม่เห็นเลย แล้วผมก็จะเต้นครับ เอา จะเต้น วัวโกกันน้ำใสตืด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  ตืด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  อ้าวเรียบร้อยครับ มีคนแย่งชัยชนะผมไป เอาล่ะกดไปอันเดิมเลย ด่านลาชัย บ๊ายบายนะ เอาต่อไปครับด่านทะเลทราย โอ้ด่านใต้น้ำเลยอะทุกคน รู้ว่ามันเป็นด่านทะเลทราย ไม่ ผมกดไปแล้วแต่มันไม่นะ ผมไปกด FK ทุกคน โอ้ยแล้วผมต้องรอนานเลย อันนี้เรื่องจริงครับ โอ้โห แล้วคือมันต้องรอนานจริงๆ ทุกคนโอ้ย เพื่อนเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่คนนี้มันคุ้นๆผมเคยไปเจอมันที่ไอ้11อ่ะ ที่เราเข้าไปแล้วแบบมันเด้งอ่ะท่านผู้ชม แต่คนนี้แหละแต่ทุกคนไม่ได้เห็นไง มันตายแล้วแป๊บนึงครับ
ระวังระวังมันจะช็อตระวัง
โอเค มานี่
แม่บอกว่าอย่าไป ตีนถือระวังไฟที่ช็อตไปตายย้อนนี่นะไหวมากันนี่
โอ้ยอะไรเนี่ย บอกครับต่อ มาเอาไป เอาเริ่มแล้วครับ มา เริ่มตัวการตีน้ำแข็ง การตีน้ำแข็งครับ เอาตายไปหนึ่งตัวตายไปหนึ่งต่ออัวตัวครับ เอาแป๊บเดียวตาย <laughs> แป๊บเดียวตาย ครับผม ไม่ใช่ผมนะคนอื่น <laughs> โอ้ยตีไม่ได้ครับโอ้โห มันก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ15 นาทีแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับ